โคนันเดอะมูฟวี่ภาคไหนบ้างที่มีจอมโจรคิด ภาคแรกเลยก็คือโคนันเดอะมูฟวี่สามปริศนาพ่อมดคนสุดท้ายแห่งศตวรรษ ในภาคนี้จอมโจรคิดมีเป้าหมายที่จะขโมย Imperial Easter Egg ซึ่งเป็นสมบัติของราชวงศ์โรมานอฟที่นายทุนซูซูกิพบในบ้านของเขา และในภาคนี้นะครับในช่วงท้ายเรื่องจอมโจรคิดก็ได้ปลอมตัวเป็นคุโดชินิจิเพื่อช่วยโคนันจากความสงสัยของรันอีกด้วยครับโคนันเดอะมูฟวี่แปดมนตราแห่งรัตติกาลสีเงิน ในภาคนี้เป้าหมายของคิดนั่นก็คืออัญมณีแห่งพรหมลิขิตที่จะใช้แสดงในละครเรื่องโจเซฟินของโรงละครโซละโคนันเดอะมูฟวี่สิบ บทเพลงมรณะแด่เหล่านักสืบ ในภาคนี้ครับคิดได้โผล่มาในการสืบสวนของพวกโคนันด้วยโคนันเดอะมูฟวี่สิบสี่ปริศนามรณะเหนือน่านฟ้า ในภาคนี้คุณปู่จิโรคิจิได้ท้าจอมโจรคิดให้มาขโมยอัญมณีบนเรือเหาะโคนันเดอะมูฟวี่สิบเก้าปริศนาทานตะวันมรณะ ในภาคนี้เป้าหมายของจอมโจรคิดนั่นก็คือภาพทานตะวันแห่งอาชิยะที่วาดโดยแวนโกะนั่นเองครับโคนันเดอะมูฟวี่ยี่สิบสามศึกชิงอัญมณีสีคราม ในภาคนี้ครับจอมโจรคิดได้ลักพาตัวโคนันไปที่สิงคโปร์และเขามีเป้าหมายที่จะขโมย Blue Sapphire ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่จะอยู่ในเข็มขัดแชมป์คาราเต้ในการแข่งขันคาราเต้ที่จะจัดขึ้นที่สิงคโปร์นั่นเองครับ